พอพานหนึ่งพยางค์นะคะ
ค่
ค่ะ
มาเลยจ้า
ะ
เป่าเย้งซุบ
เสิร์ฟ เพชรค่ะ
มีค่ะ
ว้ายซื้อข่อย
เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่
หนึ่งจ้ะ
อุ้ย
เพชร ผ้ามีบ่คะ
พาไม่มีจ้ะ
พาใครไปไหนคะ
โอ้ยผ้าไปใส่กระสร้างไปยังเดี๋ยวนี้หาหาคำตอบมัน
พอค่ะ
พอ
พอกันที
ไม่มีจ้ะ
หุ้ย
พ่อแล้วพี่มีบ่คะ
พี
พี่
พี่ไม่มีจ้ะ
พี่เหรอ
อืม
พบค่ะพบกันที่หน้าอำเภอ
ไม่มีจ้ะ
พันมีบ่คะพันพออานอพัน
พออานอพัน
ค่ะ
ไม่มีจ้า
เจ้าพ่านเจ้าพ่านอันนี้บ่
เออพันบางตังแมน
พ่านใส่ดอกไม้ ข่อยพ่าน
พันยังรบัดนี่
พออารอลิงผ่านคนพ่านนี่
ไม่มีจ้า
วิทำไมไม่มี
คนพานพานพาไปแพ้มีบ่คะแพ้ พอแอแพ้
พอแอแพรไม่มีค่ะ
ล่องแพ
อืม
เจ้าแพร่เตี๋ย
เออ
แพร่ จังหวัดแพร่นะคะ
ไม่มีจ้า
แพ้มีบ่คะ
แพร่ยัง
ที่แพ้อะค่ะ
อ๋อ
ว่าเป็นภาษาไทยนะยาย เอฟ ซีเลยสี
อ่ะ
แพ
สับสน
เอออย่าสับสนนะคะแพ้คือเตะฟุตบอลแพ้นะคะ
้ แพ้
มีจ้
โอ
เอ
า
อ้ โอ้ยข่อย
สี่ปาดยายสี่
ป
ปาด ข่อยกะหังตกเล่าอยู่หนึ่งสองสามสี่
ูด
เออ
โอเค
ปูดซีพอนะ
ค่ะ
ไม่สิ ตามท่าน พัดค่ะพัดวีพัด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 ทำไมไม่มีล่ะ
ไม่มีจ้า
พวงมีไหมคะ
พวงอะไร
พวงอะไรคะ
พวงไข่ค่ะ
ไม่มีจ้า
ใครอะไร
อ้าวพวงไข่ไก่แหม่
เตี๋ย
เอาข่อยคือเบาดังแท้
ตกใจเบิด พกค่ะ พกเมียมาด้วยเหรอ
ไม่มีจ้ะ
เพราะ พกเมียมาเลยเหรอพกพักมีไหมคะ
พักอะไรคะ
พัก เอ่อพักอยู่รีสอร์ทค่ะ
ไม่ <laughs> จะไปพักหยังอยู่รีสอร์ท
อืมก็ไผ่ ก็ไผ่
โอ้ยข่อยไปเบิ่งหมอลำข่อยมาบ่ได้
ไม่มีค่ะ
พงค่ะ
ฮะ
พง
พวงอะไร
<laughs>
<laughs> ไม่มีค่ะ
บักพงลูกพ่อใหญ่อง
พวกลูกพ่อใหญ่โอ่งขันสั้นกับพร้อมพอแล้วค่ะ
พร้อม
ค่ะพร้อมลูกไม่ใหญ่อ่อม
สามค่ะ
หนึ่งสองสามว้าย
ป้า ยายแปลไปเบิดเหรอ
มาได้แต่ลายๆเธอไม่ยาเนี่ย โพดพ่อ
เออ
พลอยค่ะ
อะไรนะคะ
พลอย
พลอย ไม่มีค่ะ
ทำไมไม่มีอ่ะจ้า
ห้อยเตี๋ย อันพรมมีไหมคะพรมเช็ดเท้าอะค่ะ
ไม่มีจ้า
ไม่มีหรอ
อืม
เพ้อค่ะ
เพ้อ
เพ้อหาเธอค่ะ
ไม่มีค่ะ
บ่เห็นมันเปิดจะขึ้นแต่ละขึ้นมันนอนตีหนึ่งตีสองมันสิเวลาไหนมาเปิดเปิดเอ่อ ไพรมีไหมคะ
ฮะ
ไพร
โอ้ไพร่หวานหวานไฟหวานไฟ
เออ ไพรอ่ะ ป้าดงพงไพร
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
เออ
อืม
พรเถอะแล้วซื้อพอข่อย
ไม่มีจ้ะ
<laughs> ขอพรนั่นเด้
โอ้
เออ
พ่อนแล้วมันบ่
จ้ะ
เพราะ เพราะว่าฉันรักเธอ
ไม่มีค่ะ
โอ้ยคือบ่มี
เพาะค่ะ เพาะชำนี่ค่ะเพาะต้นไม้ทำไมไม่มี
ไม่มีจ้ะ อ๋อไม่มี
บ่มีที่ผมใส่แบบเพาะแล้วแม่นบ่คะ เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บนึง พันมีไหมคะ พัน
พัน
พออะนอพัน
ไม่มีค่ะ
โอ้ยผมก็ได้ดอกเดียวนึงเนี่ย
อืม
พรากค่ะ
คืออะไรคะ
พรากจากกัน
พัดภาคเหรอ
ภาคจากกัน
จ้า
เออจะไม่ภาคแล้วแม่นบ่
จ้า
ไม่มีค่ะ
จะไม่ภาคแล้วค่ะภาคข่อยมีบ่คะภาค
ภาคอะไรคะ
ภาคไม่เนี่ยค่ะป้า
โอ
มีค่
ป้า
้
ทอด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 
ะ ภาคเสียงค่ะยายแปรป้าจะว่า
ค่ะ
นึกว่า
ยายแปรได้เด้อสองค่ะยายว่ายายแปรเบิดเด้องวดนี้พี่เพชรท่านได้จิ้มอยู่
เออ หนึ่ง สองเอา
อุ้ย
นึกว่าบักผากไปจั่งซั้น
เอาอันนั้นไม่ใช่อ่อนเรานั่นพี่ภาค
น่าสงสารจังเลยพี่เพชร
โพสต์ค่ะ
โบ
โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยค่ะ
ย
มีค่ะ ว้าวเท่าไหร่เนาะ
ก็จะเป็นห่วงให้
สองจ้ะ
อืมโอสวาเนี่ย
โพดอันนั้นโพด
จ้ะ
อันนี้โพดค่ะ
โพด
โพดโพดนี่แหละค่ะ
ไม่มีจ้า
เออเจ้ากับโพดโพอีหลีล่ะยายข่อยเหลียวเบิ่งแล้วโพดโพอีหลี
อืม
อะไรอีกนะพูดค่ะ
พูด
จ้า
ไม่มีค่ะ
เว้าเนี่ยไหม
ไม่มีจ้ะ
พออุดพูด
พูด พูดเพจมีไหมคะ
เพจ
ค่ะ
ไม่มีจ้ะ
เพจ Facebook นี่
อหย่างแพงค่ะ
หมายถึง
ของแพงสิ
แมนแพง
มีจ้ะ
เอาคือมี
หนึ่งจ้ะ
อุ้ยวาสนา ได้เทละแพงได้เทละหนึ่ง
ได้ละแพงได้ละแพงเหรอ แพงแล้วมันบ่คะ เพ่มีบ่คะ
ของเพของพัง
ค่ะ
พังเพ
ไม่มีค่ะ
อือฮึ
เพียรค่ะ
เพียร
จะขยันหมั่นเพียรนี่ค่ะ
เพียรไม่มีค่ะ
เป็นหยังคือบ่มี
พังมีบ่คะ
พัง
ค่ะ
พังไม่มีจ้ะ
ของห้างของห้างของห้างเพ่พังไหมบ่มี
ค่ะ
อืม พังกับบ่มี อะ พังไม่มี เอาไหมของเจ้า
พุงนี่ค่ะพุง
พุง
พุ่งนี่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
เอา
พุงบ่มี
บ่มีอยู่ไหนข่อยคือมีอยู่
เอาอันนั้นของเจ้าดอกเดี๋ยวนะค่ะกรรมการค่ะใครฟังใคร
<laughs>
พุงใช่ไหม พุงมันพุงมีไหมคะพุง
พุ่งไปเสร็จแล้วนี่
พุ่ง
เอามาพุงจังได้มื้อนั้นไปกินหลายๆหักออกหักพุงเลยล่ะค่ะ
เอ๊ะ
ไม่มีค่ะ
กินบ่
ไม่มีจ้ะ
บ่
ข่อยคิดได้แต่แนวข่อยเป็นไปได้ข่อย
พองค่ะ
พอง
พองลูกโป่งเนี่ยค่ะมันพอง
ไม่มีจ้า
เอาโป่งทอแล้ว พ้องเดี๋ยวมันบ่
ค่ะ
เพียง เพียง
เจ้าเพียงอยู่แต่ว่าข่อยเปียกเบิดแล้วเดี๋ยวเนี่ย
เพียงมีไหมคะเพียงเพียงโอ้เพียงมันแล้ว
ตอบแล้วเนี่ยกรรมการ
เพียง
ไม่ ไม่มีค่ะ
โอ้ย
พ่อ
เฮ้ย
พ่อข่อยนี่แม่พ่อพ่อเป็นผัวแม่แม่
มีจ้ะ
พ่อเป็นผัวแม่
หนึ่งจ้ะพี่เพชร
โอ้ ยวาสนา
หนึ่งก็ยังดีนะพี่เพชร
เขาคือใดเขา อ๋อพ่อเจ้าเตี๋ย
จ้ะ
เออพ่อง มีไหมคะ พ่อง
<laughs> ผ่องมันเนยนมผ่องมันเนย
เออพ่อง มีบ่คะ
<laughs>
ไม่มีค่ะ
ห่วยคือบ่มีวะ
ภู
ภู
จ้า
ไม่มีจ้ะ
พลูเนี่ยค่ะเคี้ยวหมาก
ไผ่มีบ่คะไผ่
อืม
ไม่มีจ้ะ
แนว
สับไปสับไปสับสับสับ
แนวเพิ่นเล่นดูเนาะ แพน
แพน
จ้า
แพนเหรอคะ
จ้า
ไม่มีจ้ะ
แผ่นติ
จ้า
พราม พอมา
นี่
ไม่เอกพราม
ตอบแต่ละอย่างข่อยละตกใจเว้ย
พราม
ไม่มีค่ะ
พิษค่ะ
ไม่มีค่ะ
พิษสุราเรื้อรัง
โอ้ยอย่าว่าไกลข่อยหลายพิษแล้วมันบ่คะ
จ้า
พันมีไหมคะพันไม้เนี่ยค่ะ
พันไม้ไม่มีจ้ะ
อืม
เพื่อ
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 ไม่มีค่ะ
โอ้
เพื่อเหรอตี จะตอบเพื่อมันบ่ คอยคิดกัน อ๋อแผล แผลมีไหมคะแผล
เอียงคือแพลบ
ไม่แล้วตัวเพื่อเขากับเพื่อเผ็ดแผล
พี่เพชรมาดูแพลบ
แพลบ
เอาลิ้นออกมาน้ำฉันบ่ได้
แผล
แพลบ
แผล
แพลบ
ไม่
จังใดแล้วจะไป
แพลบไม่มีนะคะ
จังใดแล้วจะไปคิดออก เพิ่ม
เพิ่มมีจ้
โอ
เพิ่มพู
า
้
นทรัพย์ทวีคูณ
เอาละ
สามจ้าพี่เพชร
ว้าว
ฟาด
เนี่ย
โอ
สมน้ำสม้เนื้อในแม่ได้แต่เทละหนึ่งเว้ย
คือบ่ได้วะเข้าเจ้าคือได้วะ พีมีไหมคะ
พี
พออีพีถ้าพี่ตักเขานี่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
อืม
เพียงเพียงเธอและฉัน
ฮะ
เที่ยง
เพียงสองเราสองคน
ไม่มีค่ะ
<laughs> ทำไมไม่มีอ่ะ
เพื่อนมีไหมคะ
เพื่อนมีจ้าโอ้จบหรือ
เนี่ย
อย่าว่าเด้อ
เปล่า เหลือสามนะ
อย่าว่า
แม่แป้สองเหลือหนึ่งจ้ะ
ต่อชีวิตข่อย
ไป
ข่อยเสียวอีหยังดอกบัดนี้
เพื่อน เพื่อนแล้วเพื่อนแล้ว
พื้นค่ะ
คืออะไรคะ
พื้นที่เรากำลังเหยียบอยู่นี่แหละค่ะพื้น
มีจ้า
พื้น
หนึ่งจ้ะพี่เพชร
โอ้ยวาสนาข่อย สนะไม่แปะจะเถื่อปะนี่
ไปฮอดไสแล้วพื้นดอกติ
จ้ะ
เอ่อ พื้นแล้ว เพิน
คิดอยากตอบยัง
เพินไปพุ่นเมีย
คิดอยาก
ฮะ
พื้นแล้วก็เพิน
ตอบ คิดอยากตอบยังกระตอบ
ไม่มีค่ะ
เพิ่น คอยบ่รู้จักคำสิไปคอยคิดบ่ออกคอยกะเพิ่นนั่นตัว
คิดอยากตอบยังก็ตอบเนาะ
ว้าย ว้าย
พินค่ะ
พินคือ
ดีดพินนี่แหละค่ะเดี๋ยวแนวแนวแนว
อย่าว่ามีเด้อ
มีค่ะ
แนวแนว
โอ้ข้อยกะเพิ่นโอ๊ยกะ
เท่าไหร่คะบอกมาสิ
อ่ะ
หนึ่งจ้า
โอ้ ยเนาะ
พิมพ์มีบ่คะพิมพ์
มีค่ะ
อ้าว
จบแน่เลย
พิมพ์พิมพ์ภาษาไทย
หนึ่งจบพอดีค่ะแม่แปรชนะ
โอ้ ย จ บจบ จบ
ยิปปีฮูฮูฮู
โอ้โหจะไปดูที่ของเจ้ามันเหลืออะไร
พับผ่าไปยังเผานี่เผาเผานี่ไปไปอยู่วัดนี่คือบ่มี
เพลง
โอเค
พระ
โมเมนต์เผา
แพทย์นี่แพทย์นี่หมอ
ไปอยู่วัดอยู่คือมาหูจักพระ
แต่ตาอ่านแต่ตาอ่านเพลงก็ยังเป็นเผา
มามามาออกไปไปออกไปอันนี้
โอ้ยข่อยเมีย
โอ้ย
มาลุ้นรางวัลกันเลย
จอด
ออกมาออกออกเด้อ
แล้วแล้วแล้วงุนงิดแล้วเด้
สวนแล้ว
มาแม่แปรครั้งที่หนึ่งจ้ะ
ไปอยู่วัดจังไหนยัง
ไปอยู่วัดกันไหนบ่หูจักพระ
โอ้ย
หูจักแต่แม่ออกคำมาลงมาพันหนึ่งเร็วๆมือแรงขอจะไปขอนแก่นบิ๊กซี่รถตัดพันคือบ่จอ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทคอยไปรถตัดมือ
เจ้าก็จะได้
บ่เป็นหยังดอกยาย
แรงวัน
ไป
ฮอดอยู่เจ้าไปน้ำข่อย
ฮะ
เจ้าก็สิได้ไปฮอดเฮียนไหมย
เจ้าไปน้ำข่อย
ว่าแต่ว่าบัดข่อยบ่สิบบาทข่อยก็บ่นี่ดอกเพราะว่า
หนู
ไปย่ำไหนมันตะกรรมการโจกเบิด ผู้จัดการแล้วโจกเบิดเออเร็วเร็วไว้ไว้ไว้บ่ฮอดท่านซ้ำ
บ่ได้จักบาท บ่ได้เสีย
เอาเพชรเอาไปใส่กันเอา
แล้วบ่ได้เสียแล้วบ่ได้
ไว้
พี่อยากจะเรียกตวนควายเนี่ย
ไว้อันนั้นส่วนของอันนั้นส่วนผู้จัดการเลี้ยงจอนว้า
โอ้โห ห้าร้อยแตก
ว
เย้
ค่ะ
เย้ มาคอยแก้ให้คอยแก้ให้เจ้าเย้หารครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่ง
บ่
แบ่ง
แบ่ง
แบ่งบ่แบ่งจังได้กับบ่แบ่งบ่แบ่ง
ครึ่ง